มาตามต่อเนาะครับเนาะ ฮานอยงวดที่แล้วเนาะของที่แล้ว ของวันที่ยี่สิบเนาะครับเนาะ มาตั้งแต่เจ็ดแปดเจ็ดหกปกติเนาะครับที่เหลือก็ ตุยหมดเลย เก้าหกก็บ่ได้กลับนะบ่ได้จับใส่เนาะตัวเด่น มาตามใหม่ เอาแบบเก่าเนาะครับเนาะ ได้ห้า สี่สาม สอง เจ็ด แปดเก้า หก เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเก้าอีกแล้วเนาะครับเนาะอืม ศูนย์หนึ่ง เอาแปดลงมาเลยนะครับเนาะ เจ็ด แปดเป็นเจ็ด เป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสอง เป็นสาม ถาดลงมาแปด เพิ่มขึ้นเก้าหก เจ็ดหกห้า สาม สี่ห้าสอง หนึ่งสองสาม สองเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบหก เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ด แปด หก มาเนาะครับเนาะ จับเลยจับเลย ส่วนที่หกเจ็ดแปดได้เนาะครับ อ่ะหมดไหม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับเนาะ แปดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สองสาม สองหนึ่งนะครับเนาะ สามหนึ่งเขาจะเอาส้นกันนี่เนาะหกเจ็ดเก้านี่เนาะครับ มาจับอีกบาทหนึ่งเนาะครับเนาะ มันอาจสิมาเนาะครับเนาะเพราะมันเส้น เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดแปด หกเก้า หกแปด จำไว้หนึ่งเนาะครับเนาะเก้าแปดเนาะครับเนาะเลขตัวเด่นมันชนกัน มันชนได้เนาะครับเนาะ เอาตัวนี้มา เพิ่มอีกเนาะครับ เดี๋ยวเราสิบงเนาะติด เด็กติดเนาะครับเนาะ เด็กติดหน่อยปกติเนาะครับนี่ ติดเจ็ดเนาะครับเนาะติดแปด เนาะติดเก้าเนาะครับเนาะ ติดหน่อยปกติเนาะครับเนาะ แปดเก้าในวงแล้วเนาะครับ แปดเก้าวงแล้วเนาะเจ็ด เจ็ดแปดระวังเนาะเจ็ดแปดเจ็ดเก้ามีแล้วเนาะครับ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนี่ยเอามีแล้วนี่ เอาออก เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ แล้วก็ออกเจ็ดแปด เก้าแปดเนาะครับเนาะ เอาสิเหลือตัวนี้เนาะครับเนาะ เอาวงไหนเนาะครับ พวกนี้เอาออกเนาะครับเพราะว่ามันไปชนกันนะ มีแล้วเนาะครับนี่ เจ็ดเก้าเนาะครับ แปดเก้ามีแล้วเนาะครับเอาออก ยังเหลืออีกสามตัวเนาะใส่เนาะครับ นี่ ก็สิมาอยู่นี่เนาะครับ เจ็ดหกเนาะครับ หกแปดเนาะครับเนาะ ต่อกันมาเลยนะครับ หกเก้าเนาะครับเนาะแปดเก้าเราก็มีเลย อืมหกแปดเนาะครับเนาะ น้อยปกติเนาะครับเนาะ พวกนี้ก็เอาออกเนาะครับเนาะนี่ โมเมนนี่น้อยปกติ มีสมัยเนาะเพิ่มมาสามตัวเนาะครับเนาะ วันนี้มันสอบมองตัวเก่าเนาะครับเนาะ อ่าฟังคำเตือนเนาะครับเนาะ สูตรมีเขามีดุดถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เพราะว่า คนเด็ดกับบ่ฮู้ว่าสิออกหยังเนาะเนาะครับเนาะ นำไปใส่ก็พิจารณาให้ดีเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ